พระพุทธเจ้าทรงได้อุปมามาตุคามหรือสตรีเพศเปรียบดังงูเห่าที่มีพิษร้ายและเป็นอันตรายต่อการประพฤติพรหมจรรย์ ความใกล้ชิดอาจก่อให้เกิดกิเลสกามอันเกิดจากวัตถุกามคือรูปรสกลิ่นเสียงและสัมผัสของสตรี ความหวั่นไหวในจิตอาจมีได้เมื่อเข้าใกล้มาตุคามอันได้แก่ 1. รูปของสตรี ภิกษุเมื่อเข้าใกล้สตรีรูปงามจิตย่อมหวั่นไหว 2. รสของสตรี ภิกษุเมื่อฉันอาหารด้วยฝีมือของสตรี จิตย่อมหวั่นไหว 3. กลิ่นของสตรี ภิกษุเมื่อได้กลิ่นของสตรี จิตย่อมหวั่นไหว 4. เสียงของสตรี ภิกษุเมื่อได้ยินเสียงของสตรี จิตย่อมหวั่นไหว 5. สัมผัสของสตรี ภิกษุเมื่อได้สัมผัสสตรีแม้เพียงปลายก้อย จิตย่อมหวั่นไหว 6. ธรรมารมณ์ภิกษุเมื่อนึกถึงสตรี จิตย่อมหวั่นไหวเพราะกิเลสกาม ความประมาทความไม่สำรวมระวังอินทรีย์ทั้งหลายเผลอปล่อยจิตให้ไหลไปตามอารมณ์ ความโยกคลอนของจิตย่อมมีได้ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆอีกมากมายโปรดกดติดตามขอบคุณครับ